สวัสดีครับวันนี้อยู่กันที่ตลาดนินจาอมตะชลบุรีนะครับ ตอนนี้เราจะไปร้านยำของพี่สุนะครับกับพี่ตีนะฮะหลังจากไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนแกนานแล้วนะ เราไปดูว่าร้านยำพี่ตีพี่สุเป็นยังไงบ้างนะ นี่ถึงแล้วนะฮะร้านยำพี่ตีพี่สุเนาะ อ่ะเจอกันแล้วนะฮะร้านยำพี่ตีพี่สุนะครับฝากกันไว้ด้วยกับร้านนี้ที่ตลาดนินจาอมตะชลบุรีนี่ร้านยำพี่ตีพี่สุนะฮะก็จะมีตัวนี้เมนูก็เป็นเห็ดหูหนูขาวเห็ดเข็มทองอันนี้เห็ดหูหนูดำ อันนี้เป็นเมนูใหม่
เมนูใหม่ปลาหมึกสดกับหมึกดองดา
เป็นปลาหมึกสดเสียบไม้นะฮะ
แล้วก็หมึกดองด่าง
แล้วก็หมึกดองใช่ไหม โอเคแล้วอันนี้หมูยอแบบมินิ
ใส่ข้าวมาได้เนาะ
มาเรามาดูพี่สุยำกันนะฮะตัวนี้เป็นยำ
6 อย่าง 60ค่ะลูกค้า
มาม่านะครับแล้วก็ใส่ลูกชิ้นต่างๆที่ลูกค้าเลือกเนาะ6 อย่าง 60 บาท น้ำยำข้นๆเหมือนเดิมเลย นี่ดู
อันนี้6 อย่างค่ะ
6 อย่างนะครับสำหรับผักนะฮะก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบทานแบบดิบๆก็ให้ลวกได้บอกได้เลย ที่ร้านก็สามารถยำแบบแยกน้ำยำได้ด้วยนะครับผม
อันนี้แบบกลับบ้าน
อันนี้ใส่เครื่องมากไหม เผ็ดน้อยกลางมากคะ
นี่ส่วนมากก็จะเป็นยำประมาณนี้นะครับ เป็นประมาณนี้
2 5 อย่างเผ็ดน้อย เครื่องมาก
เข้าโรงพยาบาล
นี่นะ หลังจากที่กลับมาแล้วก็ เรียกว่าเปิดร้านเตรียมตัวเนาะพอพี่ตีมาช่วยก็ เร็วขึ้น
ใช่
เพราะบางทีเวลาลูกค้ามาช่วงเวลาประมาณทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มเนี่ย จะโดนลูกค้ารุมอยู่ที่หน้าร้านแล้วอันนี้โชคดีหน่อย
น้องมีพี่ตีมาช่วย
พอมีพี่ตีมาช่วย
นั่งเก้าอี้เอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ดีขึ้นครับแป๊บเดียว
อันนี้เผ็ดน้อย
อันนี้แบบเผ็ดน้อยนะ
ใส่ถุงเหรอ
ใส่ถุงขอด้วย
อันขวามือที่เห็นนี่คือน้ำยำแบบเผ็ด แบบไม่เผ็ดนะครับอันนี้เป็นน้ำเชื่อมใช่ไหมผมจำไม่ผิด สำหรับใครที่อยากไปเที่ยวบ้านพี่ตีก็ได้นะครับจังหวัดน่านนะครับผม
ครับผมมาตัวลงหมายเลข3สปัน
สปันใช่ไหมพี่
สปันห้วยโทน
จะบอกว่าตรงนั้นเป็นน่านที่เป็นโอโซนที่ดีที่สุดแล้วนะ แล้วก็เริ่มที่จะมีคนต่างถิ่นไปจับไปจองซื้อที่ที่นั่นเนาะ
ครับผมมาจาก ประมาณ10 โล
10 โลนะฮะ นี่นะฮะเผื่อแป๊บเดียวก็มีลูกค้ามารุมอย่างที่บอกแล้วเนาะ เป็นเวลาของที่เวลาลูกค้าเขา เลิกงานกลับบ้านอาบน้ำอาบท่าแล้วก็มาเดินที่ตลาดนินจานะครับ
ใช่ครับไม่พอนะเนี่ย
อันนี้ก็คือหม้อที่เอาไว้ใช้ยำทุกอย่าง ไว้ลวกดีกว่า
จ้าจ้าจ้าไปลวกไปลวก
เนาะโอเคเรียบร้อย อันนี้ลูกค้าสั่งแบบแยกน้ำใช่ไหมพี่ตี
ได้ครับ
ก็คือเก็บได้
ได้ครับ
ทานพรุ่งนี้ได้หรอ
ใช่
ทานได้หลายวัน
หลายวันเนาะพี่เนาะถ้าแช่ตู้เย็นมันก็ประมาณวันสองวันก็อยู่ได้เพราะว่าเราแยกน้ำยำไปแล้วเนาะ
ต้องลงทำสด
ทำสดใช่ นี่นะครับจะเป็นอย่างนี้
ยำไหมครับมาละ10 บาทจ้ายำฟรีจ้า
ยำฟรีนะครับคอนเซปต์เดิมตั้งแต่เปิดตลาดเลย
ขอทานหน่อยว่าขอทานลูกค้าขอทานแล้ว
โอ้จนถึงตอนนี้เข้าปีที่เท่าไหร่นะพี่
ที่ 8 มันเข้าที่ 8
เจ็ด เดี๋ยวย่างแปด
8แล้วเนาะเข้าปีที่8นะครับสำหรับ ร้านพี่ตีพี่สุนะฮะ ยำ
ลูกค้า
ลูกค้าครับ100 บาท
ลูกชิ้นยำเห็ด100 บาทนะฮะเมนูนี้
100 บาทนะครับ
ห้าอย่างเผ็ดน้อยกลางมากครับ ห้าอย่างนี้เผ็ดน้อยกลางมาก
อะไรครับ อันนี้ด้วยนะ
ของหนู10 อย่าง100 บาทค่ะลูก
ครับผม อันนี้แยกน้ำไหมแยกนะ
นี่ห้าอย่าง
5 อย่าง
กลับบ้านนะ กลับบ้านนะอะไรแยกน้ำ
ขอบคุณค่ะ
แหมก็ยังเรียกว่าเป็นร้านยำที่ยังร้อนแรงอยู่นะ
สาม
กินง่ายแล้วก็มีเมนูที่ให้เลือกหลากหลายนะสำหรับคนที่ชอบทานลูกชิ้นนี่ก็ น่าจะถูกใจ มีทั้งลูกชิ้น
กินแค่ยำเห็ดเฉยๆก็ได้ครับ เมนูสุขภาพ
หกอย่างเผ็ดน้อยกลางมากค่ะแยกน้ำยำ
แต่ก็สามารถเลือกน้ำยำได้นะฮะอย่างที่พี่ตีบอก
ฮะ
ขอบคุณครับ
นี
หกอย่างนี้แยกน้ำยำเผ็ดน้อยกลางมาก
่
เผ็ดไหมจ๊ะ
จ้า
เอาเผ็ดไหม เผ็ดนะ
นะ
ครับ
ตอนนี้พี่สุลดกินเผ็ดลงไหมยัง
ฮะ
ลดแล้วครับ
ลดหรือยัง
รสเผ็ดเหรอยัง
ยังเหรอยังติด
ยังพยายามอยู่หนู
<laughs> ยังติดทานรสจัดอยู่เหมือนเดิมนะ อันนี้
แยกน้ำยำ
ไอเรื่องสูตรน้ำยำนี่คือแล้วแต่ใครแต่มันเลยนะแล้วแต่เลย
ค่ะสอง อันนี้ก็หกอย่างค่ะ
แต่ว่าให้เป็นแนวทางของการจัดร้านอะไรเงี้ยเผื่อ บางท่านอยากจะลองไปทำขายดูนะครับ ตามนั้นนะฮะได้เลย ตอนนี้ไม่ได้เอาเกี๊ยวมาแล้วเนาะ
เอามาลูกแต่วันนี้ไม่ได้มา
เอามา อ๋อวันนี้ไม่ได้มา
เพราะโรงงานหยุดแล้ว
ติดปีใหม่ครับ
หยุดปีใหม่แล้ว
ติดปีใหม่โอเค
ปีหน้าน่าจะมีครับเพราะว่าโรงงานเขาเปิดเขาอยู่ปีใหม่
เมื่อวานยังมีอยู่ลูกวันนี้ไม่ได้มา
อ๋อ อ๋อ มันมีเมนูที่เป็นเกี๊ยวสามย่านอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ขายดีของที่นี่
10 อย่างอันนี้ไอ้หกอย่างนี้เผ็ดไหมคะลูกค้า แยกน้ำยำ
แผนให้ดูหน้าร้านนะครับ
อันนี้6 อย่างครับ
ลูกค้ารุมเยอะมาก
อันนี้7อย่างเผ็ดน้อยเหรอคะ
เอาเผ็ดกลางนะ ปกตินะ ครับผม
อันนี้7อย่างเผ็ดปกตินะคะ
ปกติ ยำหรือว่าแยกน้ำครับ
อันนี้เป็นไส้กรอกนมนะ
ยำเลยนะ
ค่ะ
ไส้กรอกนม ถ้าสีซีดๆหน่อยมันเรียกไส้กรอกอะไรพี่
หนังกรอบหนูสีเหลืองเหลือง
อ๋อหนังกรอบอ๋อเหลืองคือหนังกรอบนะ ตัวหนังกรอบจะคือกรึบๆหน่อย เขามีหมูสับด้วยนะครับเป็นถ้วยๆนี่แล้วก็ยำเป็นอย่างเงี้ยนี่
มีครับ ครับ นี่ครับ
ยำแบบนี้เลย
อันนี้ 7อย่างนะ
ส่วนมากลูกค้าที่มาทานนะฮะประมาณ 6 อย่างขึ้นไปนะฮะ
3 โอ้โทษทีค่ะลูกค้าโทษที
6อย่างขึ้นไปนี่ลูกค้าชอบทานอยู่ประมาณเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าถามว่ายำ1ไม้2ไม้หรือว่าแบบ2เมนูเขาก็ยำให้นะครับ ไม่ได้ว่ากัน
อันนี้นะ4อย่างนี่เผ็ดน้อยเหรอคะ
น้อยสิ
อ่ะเนี่ยช่วยกันแล้วฮะพี่ตี นี่พูดถึงว่าพริกหายไปเยอะเหมือนกันนะพี่สุ
อะไรนะ
ไอ้น้ำยำแบบเผ็ดนี่พริกหายไปเยอะเหมือนกันนะ
ยังไม่ได้เติมเหรอ2 4 5 6 7
แล้วจะเป็นลูกชิ้นปลาที่เห็น
นี่4อย่างแล้วค่ะ
4 อย่างนะครับ
นี่ 7 อย่างเผ็ดไหมคะลูกค้า
4 กับ 7เป็น 110
ก็เป็นเมนูที่ สร้างอาชีพได้ครับผมไม้ละ10 บาทแล้วก็เมนูละ10 บาท
แป๊บนึงนะครับ
เราปีนี้เข้าปีที่8แล้ว อยากจะลองแวะเวียนมาชิมที่ร้านนี้ก็ได้ครับผม
แต่ทองครับ
นี่7อย่างอ่ะ เดี๋ยวรอ อันนี้
ต้นหม้อ ต้นหม้อต้นหม้อ ของน้องขาประจำอ่ะ
ใส่เครื่องมาม่าไหมอ่ะ อ่ะ
น้องที่อยู่แคลิฟอร์เนียแม่ที่ว่าเป็นต้นหม้อ
เอารู้ละ ไม่เป็นไรน้องซื้อตั้งแต่เด็กลูกนี่น้องโตแล้ว
เดี๋ยวเป็นสาวแล้ว เดี๋ยวเป็นสาวแล้วอันนี้กี่อย่าง
เจ็ดว่าน้องเมื่อกี้ ใส่ผักไหม
อันนี้7เหรอพี่
ไม่ผักลวก
อันนี้ 7เหรอโอ้7 เยอะนะน่ะ
นั้น7 อย่างค่ะ7 อย่าง
ครับเยอะครับ2 คน 3 คนได้ครับ
เนาะ2-3 คนได้อยู่นะพี่
มีเส้นแก้ว
หาไม่ยากนะครับร้านพี่ตีพี่สุก็อยู่ในโซนที่ใกล้ๆกับตู้ ATM นะฮะ เดินมาแล้วก็จะอยู่ภายในหลังคา ติดร้านแมลงทอดติดร้าน ไส้กรอกอีสาน
ตรงตู้ ATM มาง่าย
เนาะตู้ ATM ง่ายๆเลยเจอเลยครับเดินเข้ามา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอย่างหกอย่างเผ็ดไหมคะลูกค้า
ในซุ้ม อย่าลืมแวะเวียนมาชิมนะครับสำหรับร้านพี่สุกับพี่ตีนะครับผมแล้วก็ วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศให้ชมกันแล้วให้หายคิดถึงกัน ไปกันก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ